ผู้ชนะการเลือกตั้งรัฐสภาช่วงต้นในฝรั่งเศสตัดสินใจเลือก ลูซี่ กาสเตตเป็นหัวหน้ารัฐบาลในอนาคตแต่ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงขอเวลาโฟกัสกับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกก่อน2 สัปดาห์หลังจากชนะการเลือกตั้งรัฐสภาในฝรั่งเศส พันธมิตรฝ่ายซ้ายได้ตกลงที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีหญิง ลูซี่ กาสเตต ข้าราชการระดับสูงจะต้องเป็นหัวหน้ารัฐบาลตามความต้องการของฝ่ายซ้าย นี่เป็นข้อเสนอต่อประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงซึ่งมีหน้าที่แต่งตั้งนายกรัฐมนตรี ข้อเสนอดังกล่าวเกิดขึ้นเกือบ1 ชั่วโมงก่อนที่มาครงจะมีหมายนัดให้สัมภาษณ์ทางทีวี ระหว่างการให้สัมภาษณ์มาครงประกาศว่าเขาจะไม่แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่จนกว่าจะเสร็จสิ้นการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในประเทศ มันเป็นความผิดชอบของเราที่จะทำให้เกมการแข่งขันดำเนินไปด้วยดี มาครงกล่าวทางช่องฟรานซ์ 2 เป็นที่ชัดเจนว่าภายในกลางเดือนสิงหาคม เราจะไม่เข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่วุ่นวายแน่นอน รัฐบาลกลางปัจจุบันของค่ายมาครงควรอยู่ในตำแหน่งต่อไปในช่วงการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก และทั้งหมดขึ้นอยู่กับความคืบหน้าของการเจรจา จากนั้นหน้าที่ของเขาคือการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ อย่างไรก็ตามมาครงกล่าวว่ามันไม่เกี่ยวกับชื่อของใครเจาะจง คำถามก็คือเสียงส่วนใหญ่ในรัฐสภาจะสามารถพัฒนาเพื่อให้รัฐบาลฝรั่งเศสสามารถผลักดันการปฏิรูปผ่านงบประมาณและขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าได้หรือไม่ พันธมิตรฝ่ายซ้ายกลุ่มใหม่นูโวฟรอนต์ป๊อปปูแลชนะการเลือกตั้งรัฐสภาช่วงต้นในฝรั่งเศสอย่างน่าประหลาดใจ ทำให้พรรคขนาดกลางของมาครงตกลงมาอยู่อันดับที่2ในขณะที่พรรคฝ่ายขวา Rassemblement National ของมารีนเลอเปนได้มาเป็นอันดับ3ไม่มีค่ายไหนมีเสียงข้างมากในรัฐสภา และยังไม่ชัดเจนว่ารัฐบาลจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร พรรคพันธมิตรฝ่ายซ้ายได้เสนอชื่อลูซี่ กาสเตตข้าราชการที่แทบไม่มีใครรู้จัก นักการเมืองหญิงวัย 37 ปีสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของฝรั่งเศส Sciences Po และ École Nationale d'Administration ENA ในอดีตเธอเคยทำงานที่หน่วยงานป้องกันการฟอกเงินในกระทรวงการคลังของฝรั่งเศส ประธานาธิบดีฝรั่งเศสเรียกร้องผ่านการสัมภาษณ์ทางทีวีช่องฟรานซ์ 2 ให้ค่ายการเมืองต่างๆหาทางออกเพื่อทำงานร่วมกันอีกครั้ง ชาวฝรั่งเศสคาดหวังให้พวกเขามารวมตัวกันเหมือนก่อนการเลือกตั้งรอบที่2ในเวลานั้นพรรคการเมืองฝ่ายซ้ายและพลพรรคในรัฐบาลกลางได้รวมตัวเป็นพันธมิตรเพื่อยับยั้งไม่ให้พรรคชาตินิยมฝ่ายขวาได้รับชัยชนะ เมื่อมาครงถูกถามว่าเขาจะพิจารณาลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีหรือไม่ หากความวุ่นวายทางการเมืองในฝรั่งเศสยังดำเนินต่อไป มาครงกล่าวตอบว่าในเมื่อชาวฝรั่งเศสมอบอำนาจให้เขาแล้ว ผมจะเติมเต็มมันจนถึงที่สุด